รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นะครับ ซึ่งในเดือนกันยายนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากเลย ในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่จะมีการเร่งนะเร่งในเรื่องของโชคลาภเร่งดวงชะตา เร่งภาพรวมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีของครึ่งปีหลังเลยทีเดียว โดยในเดือนกันยายนนี้นะครับ มีดาวหลายดวงที่มีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับ มีดาวศุกร์ มีดาวพุธอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นตัวแทนของการสื่อสาร การเจรจา การเงินความรักต่างๆ พอมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะ มีดาวอังคารที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวอังคารยังอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักร มหาจักรเนี่ยจะฟักตัวให้เป็นใหญ่เลยนะครับ แล้วดาวอังคารก็เป็นตัวแทนของความลุย บุกตะลุย กล้าสู้กล้าลุยอย่างนี้นะ พอครึ่งเดือนไปก็จะคลี่คลายดีขึ้น มีดาวเสาร์นะครับที่เข้าไปร่วมกับดาวราหู คือมีการเดินถอยหลังมานะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาเลย แล้วมีการย้ายราศีนะครับ เข้ามาร่วมกับดาวราหูเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นมา ฉะนั้นก็จะเริ่มส่งผลนะ เนื่องจากดาวเสาร์และดาวราหูเนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่ทางโหราศาสตร์ เป็นคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะยังส่งกำลังไม่เต็มที่เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยยังเดินวิปริตอยู่ คือเดินถอยหลังอยู่นะ จะไปเดินหน้าอีกทีเนี่ยประมาณ สิบหก พฤศจิกายนเลยนะครับ แล้วก็ยังมีดาวเกตนะครับ เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ พลังธรรมชาติเหนือโลกต่างๆตรงนี้นะครับ มีการย้ายราศี พอย้ายเข้าไปแล้วเนี่ยไปร่วมกับดาวมฤตยูอีก จะส่งกำลังกันแบบพิเศษเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เกิดตัวช่วย ใครมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เวลาที่ดาวเกตเข้าร่วมกับมฤตยูเนี่ยมันจะมีแรงส่ง มีแรงหนุนนะค่อนข้างมาก ก็ให้สวดมนต์อธิษฐานจิตกันให้ดีแล้วกัน มันจะเกิดตัวช่วยแบบเหนือธรรมชาติได้นะครับ และอาจารย์ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ในปี สองห้าหกแปด นี้จะมีพิธีไหว้ครูบูชาครูประจำปี ไหว้ครูบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับ ในวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีพิธีครอบครู ครูโหร ครูยัน ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน ครูมนต์คาถาอย่างนี้นะครับ ใครที่อยากเข้าร่วมพิธีนะครับ ระลึกถึงคุณครู บูชาครูอย่างนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาร่วมพิธีได้ หรือใครอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบายสี เป็นอาหาร เป็นการจัดพิธีประจำปีในปีนี้ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ด เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ธำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่
ลัคนากรกฎกันยายน สองห้าหกแปด ชาวลัคนากรกฎเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่เคลื่อนที่เร็วนะครับ แต่ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่มีแรงเสียดทานสักนิดหนึ่ง แต่ก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยชาวลัคนากรกฎเนี่ยนะครับ จะต้องมีความรอบคอบรัดกุมค่อนข้างมากในเดือนนี้ การตัดสินใจการวางแผนทำอะไรจะต้องรอบคอบ การตกลงทำสัญญาจะต้องมีเอกสารรัดกุม ต้องมีฝ่ายกฎหมาย ต้องมีอะไรต่างๆที่มาช่วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดไปได้ การงานเนี่ยต้องอาศัยหุ้นส่วน หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาต่างๆนะ มันจึงจะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังการโต้เถียง การโต้แย้งนะ แต่ตกลงทำอะไรก็ตามนะครับ เถียงกันตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยดีที่สุดแล้ว ไม่งั้นเนี่ยเวลาที่อะไรง่ายๆ ทำผ่านผ่านไปง่ายๆง่ายๆ สุดท้ายไปมีปัญหากันทีหลังนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนากรกฎต้องระมัดระวังดีๆ ต้องเถียงกันตั้งแต่แรก ชัดเจนตั้งแต่แรก แล้วปลายทางก็จะคลี่คลายนะครับ เรื่องการเงินเนี่ยนะครับถือว่าโดดเด่นมากๆเลย ตั้งแต่ต้นเดือนดาวศุกร์เนี่ยนะครับมาทับดวงชะตาและโคจรได้เป็นราชาโชคดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของการเงินเป็นตัวแทนของความสุขมาทับลัคนาอยู่นะครับโดดเด่นมากแล้วยังเป็นราชาโชคอีกด้วยราชาโชคก็หมายถึงโชคอย่างพระราชา อีกทั้งนะครับดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังมากอยู่ในเรือนการเงินเลยฉะนั้นโดดเด่นเรื่องการเงินชาวลัคนากรกฎมีโอกาสได้รับทรัพย์มีโอกาสได้โชคลาภมีโอกาสได้เงินที่รอคอยนะเพราะดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสทับลัคนาและเป็นราชาโชคอีกโอ้โหใครรอเงินอยู่ใครไปกู้เงินใครรอเงินหุ้นส่วนใครอยากจะไปเสี่ยงโชค โดดเด่นมากการเงินโดดเด่นนะครับฉะนั้นใครยังไม่ได้เสี่ยงโชคนะอาจารย์แนะนำเลยไปซื้อเลยสามใบห้าใบสิบใบอย่างนี้มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาเลยทีเดียวนะครับความรักนะครับ คนโสดเนี่ยจะมีเสน่ห์แรงเลยนะเฉพาะ การสื่อสารทางออนไลน์การพบรักจากออนไลน์การทำกิจกรรมต่างๆตรงนี้มีโอกาส spark กันได้ดีทีเดียวนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หวานกันมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอยู่บ้านร่วมกันก็ชวนกันทำอาหารด้วยกันชวนกันไปเที่ยวด้วยกันอย่างนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีทีเดียวนะครับ
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว
สุขภาพนะครับให้ระมัดระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนะการนอนไม่หลับการคิดมากของเราพวกนี้นะมันจะนำพาไปปัญหาสุขภาพอื่นๆเลยทีเดียวนะครับ ข้อควรระวังในเดือนนี้นะ ปัญหาอะไรเก่าๆปัญหาความลับเปิดเผยปัญหาที่เราเคยซุกมันเอาไว้ปิดมันเอาไว้ระวังมันจะเปิดเผยได้แล้วก็เป็นข้อโต้แย้งกันได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวต้องระวังให้ดีนะครับพิธีเสริมดวงนะให้ชาวลัคนากรกฎเนี่ยนะครับ ไปทำสังฆทาน พระสงฆ์สี่รูปขึ้นไปอย่างนี้นะครับไปทำสังฆทานถวายดอกไม้ ด้วยนะเป็นดอกไม้สีขาวอะไรพวกนี้นะแล้วก็อธิษฐานจิตอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรจะเสริมดวงชะตาได้ดีขึ้นนะครับ เลขมงคลประจำเดือนนะครับ สอง หก เจ็ด สี่ หนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ได้เข้ามาชมคลิปอาจารย์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาอาจารย์ลงคลิปอะไรนะครับก็จะได้ติดตามกันก่อนเลยหรือใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับมีกลุ่ม Open Chat อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเป็นลิงก์ท่านก็สามารถกดที่ลิงก์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้นะครับหรือใครที่อยากคุยกันสดๆนะอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันอังคารพฤหัสและก็เสาร์นะครับประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปก็มาสนทนากันในเรื่องเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติโหราศาสตร์น่ารู้มาสนทนากันได้เสร็จแล้วก็จะมีการนำสวดมนต์นะครับสืบชะตาใหญ่แล้วก็นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมและอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะใครที่ยังไม่มีหนังสือสวดมนต์นะครับสามารถขอรับหนังสือสวดมนต์สืบชะตาใหญ่ได้ฟรีเลยหรือใครอยากจะร่วมบุญนะเราจะมีแบบเล่มสีเขียวนี่นะครับเป็นร่วมบุญก็จะมีพิธีกรรมเพิ่มขึ้นมีบทสวดมีคำอธิษฐานจิตมีพิธีขอขมากรรมพิธีเบิกบุญมีพิธีลาพระพุทธภูมิเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะใครที่สนใจแบบไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้างขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว